ผสมแป้งเค้กเนื้อละเอียดผงฟูและน้ำตาลเข้าด้วยกันใส่เต้าหู้ไก่ แล้วคนเบาๆใส่ส่วนผสมในถุงแล้วนวดต่อจากนั้นมัดปากถุงตัดส่วนปลายถุงผสมน้ำตาลไมโลใส่น้ำมันลงในหม้อตั้งไฟให้ร้อนที่อุณหภูมิหนึ่งร้อยเจ็ดสิบองศาบีบใส่ช่องจะช่วยทำให้ได้ทรงกลมมากขึ้นทอดแล้ว พลิกกลับไปมาจนได้สีเหลืองทองทิ้งไว้ให้เย็นสักพักแล้วนำมาคลุกส่วนผสมที่เตรียมไว้เสร็จโดนัทเต้าหู้ไมโล